มีหลักฐานแล้วนะมาทางนี้มางี้ยืนยืนคู่กันสิคู่คู่กันสิ
แต่อันนี้อย่ายืนตรงนี้ตรงนี้สิ
อ่าโอเคโอเคหนึ่งสองสามปุ้ง วุบโอ้โห
I love you.
ไปกันเลยวันนี้จะมาว่ายน้ำกันกับไอรินกับอินทัศน์นะครับวันนี้รอพ่อด้วย ว้าวไอรินใส่แว่นด้วยเหรอวันนี้ สวยงามมากไปอินทัศน์ไปลุยเลย วันนี้มา ว่ายน้ำกับลูกๆทั้งสองอีกหนึ่งวันไปเลย เดินดีๆกันนะทุกคน
ไปเถอะ อันนี้อยากว่ายตรงนี้
ได้เลย
เอามา
ค่อยๆลงลูกค่อยๆลงเอาแล้วครับตอนนี้น้องไอรินค่อยๆลงนะลูกค่อยๆลงนะ เดี๋ยวถ้า ไอรินพร้อมยังลูกพร้อมแล้วลุยเลยหย่อนตัวลงไปเลยค่อยๆนั่งลงแล้วก็ขาย่อนลงไป ไหนอีกล่ะ
นั่นไง
ไหน
มันอยู่ในตัวเหมือนเดิมอ่ะ
โอเคได้ได้ได้แต่พ่อดูให้ <laughs> พ่อทำความสะอาดเอี่ยมหน่อยอ่ะ ได้พ่อนี่เลยพ่อมีที่ตักอ่า นี่เดี๋ยวพ่อทำความสะอาดให้ก่อนนะครับทุกคนน้องไอรินบอกให้ทำความสะอาดให้หน่อย นี่เลยพ่อวินตักให้เลยนี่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  ตักเลย
ไปไป
ตักให้เลยนี่เป็นไงเอี่ยมไหมคันเนี้ย
เยี่ยมสิ
ตักเลยตักเลย
เฮ้ยหนูเจอแล้วค่ะหนูเจอดอกไม้ดอกไม้นั่นไงนั่นไงนั่นไงอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
โอเค น่าจะได้แล้วนะ โอเคแล้วล่ะ เก็บได้ไปลงเลยลูกเออพี่ไอรินอ๋อพอหย่อนลงไปแล้ว <laughs> โอเค
เวลามีแมลงอีกตัวหนึ่งแมลงอีกตัวหนึ่งช่วยด้วย
ลงไปเลย ไหนอ่ะ
นั่นไง
อือหือ ไปทัดไปงุนเร็วๆ ไอรินสนุกไหมคะ โอ้ดำน้ำด้วยเหรอ <laughs> ดำน้ำครับทุกคนน้องไอรินดำน้ำไปจับน้องอินทัศน์ลงกันดีกว่าไป ไปทัดมาทัดไป ทัดไปแล้วตุ๊ด ลงไปแล้วยืนลูกยืนยืนเออไม่ต้องกลัวจะพ่อลงด้วยพ่อลงด้วยไป ไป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 พ่อลงด้วย พ่อลงมาแล้วถ้าไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวจับมือไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอยู่กับพ่อไม่ต้องกลัว อินทัศน์ก็จะกลัวอยู่แล้วดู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  ไหนลูกแว่นเหรอโอ้แว่นจมน้ำเหรอพี่ไอรินไม่ร้อนเหรอ ลงมาลงมาเร็วลงน้ำมาเร็วอินทัศน์ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว แต่พ่องมแว่นให้โอ้แว่นพี่ไอรินลงน้ำอึ๊บ โอเค อ่ะพี่ไอรินพี่ไอรินแว่น
ตัวนี้มา
แว่นค่ะแว่นค่ะ ทัดครับไม่ต้องกลัวครับทัดไม่ต้องกลัวนะ
ไอ้
เออทัดไม่ต้องกลัว
ไม่ อันนี้อันนี้อันนี้หนูรู้สึกไม่ดีอ่ะอันไปว่ายน้ำมา
ลงมาเลยค่ะจะได้สนุกสนุก นี่ ทัดทัดสนุกแล้วทัดสนุกแล้ว
พ่อจ๋ามีตัวเล็กกัดนะ
ไม่มีหรอก
โอเคเอลิน พ่ออยู่ในน้ำเลย
ไอรินไม่ลงไงล่ะไม่ลงไงล่ะลูก
อ๋อ
มาสิ
อยู่บนบกเลย
เอาแล้วหนูโยนแว่นลงมาทำไมเขาแว่นพี่พี่ลินจมแล้วทัดทัดจับไว้ทัดจับไว้
ไอ้พ่อจ๋า พ่อช่วยจับหน่อย
ได้เดี๋ยวพ่อช่วยจับมือแล้วหย่อนตัวลงมาปึ๊บจุ่มโว้ ระวังชนน้องนะลูกโอเค สนุกสนานกันเลยเชียว ไม่ต้องกลัวลูกเต็มที่เลยเต็มที่เลย พี่ไอรินสนุกไหม ใช้ห่วงยางให้เป็นประโยชน์ไหมห่วงยางเรามีไหม ไอรินไปเอาห่วงยางมาเร็ว งมแว่นเร็วเร็วงมแว่นงมแว่น
ว้าวจ้า
จมอีกแล้วเหรอ
ว้าว
ไหนลูก โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อช่วยพ่อช่วยปุ๊บโอเคได้ละได้ละเอาวางไว้นี่ก่อนแล้วกันเนาะ ไอรินไปเอาห่วงยางมาเล่นดีกว่าเร็ว ห่วงยางห่วงยางเร็วเร็วเร็วโอ้ยลินดำน้ำไอรินดำน้ำโอ้โหสุดยอด เออห้ามอมน้ำลูกบ้วนทิ้งบ้วนทิ้งเอ้ยบ้วนทิ้งบ้วนทิ้งบ้วนทิ้งเลยห้ามอมนะคะ เออเออโอ้ <laughs> สนุกกันใหญ่เลยครับตอนนี้ทัดมาแล้วทัดไม่ต้องกลัว
กระกลัว
ไอรินลองว่ายลองว่ายน้ำให้พ่อดูสิ ดำน้ำเป็นเป้าดำน้ำเป็นเป้าค่อยๆดำหนึ่งสองปุ๊บ โอ้พี่ไอรินเก่งจังเลย มามามาเดี๋ยวพ่อห่วงยางให้ดีกว่า ไปห่วงยางไปแล้วบ้วนน้ำทิ้งนะบ้วนบ้วนทิ้งบ้วนทิ้งลูกบ้วนทิ้งเลยค่ะเออบ้วนทิ้งค่ะ
เป็นไงสิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้สนุกสนานเลยครับวันนี้ อากาศร้อนๆนะครับ พาลูกๆมาว่ายน้ำ
เด้
เฮ้ยเฮ้ยทัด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  ไอลินอย่าหย่อนนะลูกเอามาให้พ่อดีกว่า
อะไรแล้วค่อยดูนะ
ใครดูอะไรอ่ะ
ดูจมน้ำ
เหรอ ปึ๊บโอ้โห บ้วนน้ำทิ้งด้วยนะ โอเคนี่พ่อจะสอนเวลาดำน้ำเขาไม่อมน้ำเขาดำลงไปเฉยๆน้ำไม่ต้องอมนะลูกดำปุ๊บลงไปเฉยๆโอเคไหม เออลองลองดำใหม่ดำแบบไม่อมน้ำดูสิ เออดำแบบไม่อมน้ำมาลูก
แม่ไม่อม
ใช่หนูต้องดำแบบไม่อมน้ำโอเคไม่ต้องอมน้ำลูกไม่ต้องอมน้ำเออสนุกสนุกสนุก <laughs> สนุกสนานว่ายน้ำไหมลูกฝึกว่ายน้ำไหม เออ อุ้ยอย่าไปวักน้ำแต่พ่อที่เอ้ย เดี๋ยวโทรศัพท์พ่อเปียก สนุกสนานกันใหญ่โอเคโอเค
ว่าน้องนี่สิ
ระวังโดนน้องลูกระวังโดนน้องด้วยโอเคโอเคสนุกสนุก
ไปต่อไม่นะเถอะพ่อไม่เล่นเถอะ
โอ้ พี่ลินดำน้ำโอเค เยี่ยมมาก สนุกสนานกันเลยครับตอนนี้ โอ้โหเยี่ยมค่ะเยี่ยมเวลาเราดำเราต้องหุบปากไว้หุบปากปุ๊บ
พ่อจะพ่อสิ
จ้ะ ห้ามอมน้ำนะ
พ่อมาสิ
มองอยู่ลูกมโอ้
พ่อมาสิ
มองอยู่ค่ะ อู้อมโอเคเก่งมากค่ะเก่งมาก โอเคโอเคเยี่ยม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 อินทัชสนุกมากเลยวันนี้ ไอรินสนุกไหมคะ สนุกไหมลูก
นะพ่อหนูเจอโนนักนะ
โอเค
พ่อแต่หนูอยากเอาโนนักกับหัวยาง
โอเคเดี๋ยวจัดให้เลย สนุกสนานกันไหม
ฟันดูดเจ็บอ่ะ
ไม่มีหรอกทัดสนุกไหมลูกอิน
พ่อจ๋าดูสินั่นไง
อะไรอ่ะ โอ้ไม่มีอะไรหรอก
เออหนูเจอแล้วค่ะว่าอะไรอ่ะ
ไหนลูก
มันคือมะขิง
อ๋อมันคือลูกผลไม้นี่น้องไอรินเจอบอกว่าคือลูกอะไร น่าจะลูกหมากป้าต้นหมากป้าพ่อไม่แน่ใจนะ เออ เออเล่นน้ำต่อโอเค ว้าวสุดยอดครับพี่ไอรินดำน้ำได้ไกลขึ้นนะครับทุกคน แต่น้องอินทัศน์ก็เดินเก่งขึ้น <laughs> เอาชนกันชนกันลูกชนกัน มาแล้วมาแล้วโอ้ชนน้องแล้วชนน้องแล้ว <laughs> ชนน้องแล้ว <laughs> ไปเลย เงือกสาวนะครับลินลดา สุดยอด
เห็นไหม
เห็นไหมลินทำได้บอกแล้ว ฮึบโอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอ้ไอรินใส่แว่นเหรอโอ้โหโคตรเท่อะ นี่ลีลาดาใส่แว่นแล้วน้องไอรินใส่แว่นแล้วจะใส่แว่นดำน้ำเลยเหรอ <laughs> เอาเลยลุยเลยนะนั่นน่ะ ว้าว โอ้ดำมาหาคุณพ่อเลยเหรอ แว่นจมน้ำเลยเหรอไอรินต้องดำไปเอาแว่นแล้วล่ะ ไอรินดำน้ำเอาแว่นได้ไหมอ่ะ
มันจะจัดให้ Wow.
โอ้โห ฮึบ ฮึบวู้ ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อเก็บให้ก็ได้
ต้องแบบนี้นะ
เออเดี๋ยวพ่อเก็บให้ก็ได้ครับไม่เป็นไร
พ่อทำแบบนี้สิ
ได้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 
พ่อต้องทำแบบนี้พ่อจ๋า
โอ้โหอินทัศน์นี่ก็สนุกคนเดียวได้เนาะ
พ่อจ๋า
พี่ไอรินก็สนุกมากวันนี้
ใครแข่งคนนั้นชนะ
ได้
ถ้าคนแข่งอาจจะได้วิ่งเร็วที่สุดแข็งแรง
โอเค
ใครดูนะ
คอยดูพ่อคอยดูอยู่ลูกฮึบ ฟู วูวูโอ้โหโอ้โห ดำไปดำมาได้รวดเร็วเก่งมาก โอ้โห ไอรินเก่งขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ทัดก็เดินแข่งขึ้นแล้วเออ
ใครเอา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 แว่นให้คุณชนะ
ใช่ลูก
อย่าเพิ่งว่าก่อนอย่าเพิ่งบัว
โอเคจ้ะ
พ่อจ๋าพ่อต้องแบบนี้นะ
โอเค
พ่อลอยไปสิพ่อลอยไปสิต้องจมน้ำ
โอ้โอ้ พ่อมาทางนี้ใช่ไหมได้
ไม่น่ากลัวไม่ต้องกลัวหรอก
ได้ได้พ่อจะรอดูไอรินแล้วกัน โอ้โห โอ้โห ไหน
ก่อนนะ
ไอไอรินลองดำมาหาคุณพ่อสิ ไอรินไอรินดำมาหาคุณพ่อสิ โอ้โห เก่งมาก
เห็นไหม พ่อจ๋า
จ้าลูก
ตาปิดแล้วนะ
อือ
ว่าไปไหนเนาะ
เอาแว่นจมเหรอเดี๋ยวพ่อหาให้ โอ้โห เงือกสาวเงือกสาวโอ้โห มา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 โอเคโอเคมา มาเลยมาเลยเลยมามามา มาเร็ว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  มีหลักฐานแล้วนะมาทางนี้มางี้ยืนคู่คู่กันสิคู่คู่กันสิ
แต่อันนี้อย่ายืนตรงนี้ตรงนี้สิ
อ่าโอเคโอเคหนึ่งสองสาม
ว้าว
วุบโอ้โห โอ้ยลินชนะเหรอเย่ลินมางี้ไอ้ลินว่ายไปทางนู้นบ้าง
ได้แล้ว
ว่ายไปทางนู้นบ้างมางี้ไป ว่ายไปทางนู้นเร็ว
เก่งไหม แพ้เลย
ว้า
พ่อจ๋า
วเย่
พ่อพ่อยืนตรงนี้สิ
ได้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 
มาตรงนี้
อย่างนี้มาใกล้ๆพ่อสิ
ไม่ได้
ไปลินออกหน้าไปหนึ่งสอง ว้าว โอ้โห โอ้ยเย่ โอ้ยจ้าไอ้ถึงเส้นไทยโอ้ มองกล้องหน่อยเย้
พ่อจ๋าอย่าลืมแข่งนะ
จ้ะ
เดี๋ยววิ่งอ่ะแต่ชอบเรียนครับได้นะบ๊ายบาย
คลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงพ่อวินฝากกดติดตามช่องไอรินแอนด์อินทัชด้วยนะครับ